ตัวไหนนี่
อ้าวสวายไม่มาเหรอ
สวายไม่มานี่
กูเรียกสวายได้ตะเพียนดิ
โอ้ตัวไหนเนี่ยได้หมดเลยนะ
นู่นข้างบนนู่นน่ะขีดไว้ให้แล้ว
ตัวเนี้ยเหรอ
เออใช้สว่านกับน็อตก็ได้นะ มึงจะตอกเหรอ
เข้าต่อนี้
เออได้ตอกก็ตอกเออข้างบน
อ๋อ
เอาไว้แขวนของไง อะไร
แปะแปะ เอ้ย เฮ้ย มึงจะเคาะทำไม กูเปิดให้ก็เปิดให้ แป๊บหนึ่งนะลูกพี่แป๊บหนึ่ง กูเปิดให้ก็เปิดให้มึงก็จะเคาะไม่เข้ามาสักทีนี่ เคาะอยู่นั่นแหละเคาะเนี่ยไม่เข้ามาสักทีนี่
มึงไปหาคนเคาะก่อน
ไม่ไหวแล้ว
อะตะเพียนมึงไปหาคนเคาะก่อนเดี๋ยวกูตอกเอง
โหนี่แป๊บหนึ่งนะ
กูตอกเองก็ได้